สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย เราอยู่ที่โรงแรมรีโซเทล มีโปรแกรมที่จะต้องไปเที่ยวถ้ำละว้ากับแขกค่ะ
หน้าปากถ้ำแล้วนะ
ฝนซาลงประมาณ 9โมงเช้าเราเริ่มออกเดินทางกันเลย
อันนี้ผู้ติดตามของเราชื่อเอมม่า ป๊าป๊าหมาม้าแล้วก็ดีดัก
รีโซเทลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
พี่ชาย También no.
Acabamos de descubrir una cueva nueva. Ahora iremos a ver qué tenemos de.
Ok. ¿Cómo se llama esta cueva? Mamá. No recuerdo. Lava Cave. Lava. Lava.
ลาวาเค
Lava. Lava. Ok, vamos.
ลาวา
Y Emma, ¿cómo está?
¿Estás bien?
¿Está lista? Adentro? <laughs> ไป let's go อยู่หน้าปากถ้ำนะ
ยืน
เขียนว่าถ้ำละว้าแล้วเขาก็จะบอกว่าอันไหนสิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่
ทุกคนการมาเที่ยวถ้ำละว้านี้อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติ ไทรโยคน้อยนะคะ คนต่างชาติต้องเสียค่าตั๋วเข้ามาคนละ300บาทค่ะ ถ้ำละว้านะคะ ถ้าตามประวัติศาสตร์แล้ว เขาบอกว่า ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์อายุประมาณ 3,000 ปีมาแล้ว แก่ไหมล่ะ แล้วก็พบโดยชาวบ้านเนี่ยแหละ เดินทางเข้ามาหาของป่า น่าจะ 80 กว่าปีมาแล้ว 2496 พอทางราชการกรมศิลปากรเอามาสำรวจก็ค้นพบโครงกระดูก เครื่องมือเครื่องใช้ ภาชนะดินเผาโบราณ ร่องรอยการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของคนที่อาศัยอยู่ พวกนี้เรียกกันว่าพวกละว้า เขาจึงเรียกชื่อถ้ำว่าถ้ำละว้าค่ะ ทางเข้าทางออกของถ้ำทางเดียวกันเลย แต่พอเข้าไปข้างในแล้วถ้ำจะใหญ่โตมาก แล้วก็แบ่งออกเป็นชื่อห้องตามลักษณะรูปทรงและรูปร่างของหินงอกหินย้อยที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วเราไปพบก็ใช้จินตนาการค่ะ Imagine the people ออกมานะคะ เขาบอกว่าแบ่งได้ห้องเนี่ยได้ทั้งหมด 5 ห้อง ที่ถ้ำละว้านี้เขาจะมีมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ถือไฟแล้วก็นำทางเดิน อธิบายข้อความไปด้วยค่ะ ห้องที่1ห้องหนุมาน เป็นหินที่งอกขึ้นมา ลักษณะ เหมือน
Esta como estatua.
หนุมานชูแขนข้างขวาค่ะ <laughs> เหมือนไหมเนี่ย และห้องที่2นี้ห้องจระเข้ ครอกได ห้องที่3เหรอคะเขาเรียกห้องดนตรี ลักษณะเป็นเหมือนหินน่ะย้อยลงมาเป็น แฉกๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเข้าไปเคาะที่หินเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเสียงที่เราตีกลอง มีความหนักความเบาความหนาบาง ความบางของเสียงต่างกันไป แต่ ขอเตือนนะคะ ระวังห้ามเคาะค่ะ เพราะเคาะเยอะๆ เคาะมากๆ มาทีไรก็เคาะหินแตกตกลงมาค่ะ อันนี้คือกฎอย่างหนึ่งเลยนะคะ เข้ามาถึงห้องนี้แล้ว ส่วนห้องที่4ห้องไหนที่มีค้างคาวเยอะๆ เขาก็เรียกกันว่าห้องค้างคาวค่ะ มากจนน่ากลัวเลยค่ะ อึค้างคาว เกาะราวบันได อย่าจับนะคะ นะให้เดินไปอย่าง ช้าๆ เพราะว่าพื้นก็ลื่นเหมือนกันนะคะ อยากจะบอกว่า เจอค้างคาวไม่ต้องโทรหานะคะ แต่ถ้าเจอ แบทแมนโทรหาแล้วกันนะ เพราะแบทแมนรอค่ะ <laughs> ห้องที่5ห้องสุดท้าย ใหญ่โตมโหฬาร แต่ไม่มีช่องระบายอากาศ อยากบอกว่า เข้ามาเนี่ยเหงื่อท่วมเลยออกไป ใหญ่โตแล้วก็มีหินงอกหินย้อยออกมาเป็นลักษณะเหมือนม่านอยู่ในห้องนอน เขาก็เลยเรียกกันว่าห้องบรรทม นะคะ อันนี้เหมือนก้างปลาเห็นไหมที่พื้น แล้วแต่จินตนาการเลยค่ะ อันเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบหน้านก ตรงนี้คือเท้าช้างค่ะ อันนี้เป็นห้องโถงใหญ่ห้องบรรทม มีลักษณะเหมือนเป็นเสาค้ำเพดาน
A ver, estamos viendo unas cuevas, son muy interesantes, hay muchas estalactitas que hacen formas muy peculiares y os recomiendo venir a verlas.
¿Y tiene miedo?
Hombre, ha habido un momentito que sí porque he oído algo ahí por el suelo, <laughs> pero después ya se me ha pasado.
Ok, experiencia, ¿no?
Sí.
Ok, Emma, ¿qué tal?
¿Te ha gustado?
¿Solamente eso, Emma?
Solamente está bien? ¿Y conoce amiga nueva? Esta cueva.
Muy chula, mucho calor, pero vale la pena pasarlo.
Ajá. Muy bien. ¿Y Didaga?
¿Te ha gustado, Vida?
Sí, bonita, bonita.
Bonito, bonito. Uy, qué bueno, chico. Venga, vamos.